ผมบรรยากาศโอ้ริมโขง โอ้น้ำเสียออกมาริมโขง แขวงคำม่วน มาบรรยากาศเรามาดู บริเวณ สัญญาณครับผมแขวงคำม่วนดู บรรยากาศครับผม นะนั่นด่านครับผม นั่นสิเป็นด่าน ตอนข้ามเรือไประหว่างที่นี่ครับผมแขวงคำม่วน กับนครพนมไปครับผม สาวต่างลาวต่างๆสาวลาวใต้หรือเหนือวันนี้โอ้ กองขยะ ยังเก็บทิ้งไม่หมดเลย ครับบรรยากาศเรามาดู พญาศรีสัตตนาคราชกันครับผม มาเช บรรยากาศ
หน่อยลงมาใส่ผัดโตเขามีแบตสำรอง
<laughs> ครับผม ดู เด็ดชา บรรยากาศริมโขงตอน ประมาณ 3 โมงครับผม 15 นาฬิกา ทุกคนมาพักผ่อน ภาษาสิตนาคราชเราเดินดูกันครับผม โอ้ยอากาศ ห่อนดีคักทวะ เดินกับลัดลัดตัดลัด มีทางเดินให้ลัดก็ลัดแต่เดินร้อน ไม่ตากแดดละ ลานพญาศรีสัตตนาคราชกับริมโขงมา ครับผม แหมบรรยากาศ มุกดาหาร104สำหัว15บึงกาฬ179สกล93ปะ179เลยเหรอบึงกาฬใช่เหรอ ดูหน่อย โอ้ห่อน อากาศ สะห่อนแท้ชาวพระเจ้า ครับแขวงคำม่วน สานต่อพี่พ่อทำ ส่องดู โอ้ นครพนม เฮ้ย ฝน ครับ มาจากครับพญาศรีสัตนคราช ฝนปล่อยๆพรมน้ำมนต์ พญาศรีสัตนคราชองค์เล็ก กับองค์ใหญ่องค์จำลอง บรรยากาศริมโขงครับ ลานพญาศรีสัตนคราช ครับแขวงคำม่วน ลาว ครับผมบรรยากาศ ฝนตกเสย ปล่อยๆไอ้ยะ นี่ครับเห็นเม็ดฝนไหม ตกใส่หน้าปล่อยๆแต่ก็ไม่เท่าไหร่ องค์พญาศรีสัตนาค
บอกว่าทาใกล้ๆบอกมีน้ำเนี่ย
พญาศรีสัตนคราช ฝนตกเมฆ ฝนครับผม ไปลงกินน้ำ
เนี่ยอยู่ชั้นอยู่ไหน
ครับผม โอ้ ไปไหว้แล้ว บรรยากาศงาน สุดเขตสยามที่นครพนม พิธีบวงสรวง ปีขาน นะบรรยากาศดูก่อน เดินดูริมโขงไป ก่อนจะข้ามแดนที่ ไป โอ้โห ไกลอีกนะไป